ตามใจตัวเองบ้าง ออกนอกกรอบบ้าง อย่ามัวใช้ชีวิตอยู่แต่ในกรอบที่คนอื่นเขียนขึ้น สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม นายปิยะพล รสจันทร์ รหัสนักศึกษา หกสี่หนึ่งสองหนึ่งสามเก้าศูนย์หนึ่งหนึ่งหก คณะครุศาสตร์ สาขาพละศึกษา ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี ครับวันนี้นะครับผมจะมาพูดเกี่ยวกับการใช้ชีวิตนอกกรอบนะครับ โดยวันนี้นะครับจะยกมาสามประเด็นหลักๆนะครับ ได้แก่ ประเด็นแรกนะครับก็คือ การใช้ชีวิตอยู่ในกรอบที่คนอื่นสร้างขึ้นนะครับ ตามใจคนอื่นอยู่ตลอดเวลานะครับ หลายคนอาจจะรู้สึกสบายดีนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมาก แค่ทำตามที่คนอื่นเขาวางแผนหรือตีกรอบมาก็พอนะครับ ถ้าคุณรู้สึกแบบนั้นจริงๆนะครับ แสดงว่าคุณเป็นหนึ่งในคนที่โชคดีมากครับ แต่ในขณะเดียวกันนะครับ ยังมีอีกหลายคนนะครับที่ต้องทนทุกข์ทรมานอยู่ในสภาพแวดล้อมที่น่าอึดอัด ถูกบีบบังคับ ตีกรอบโดยคนอื่นอยู่ตลอดเวลานะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับ ลองมองย้อนมาที่ตัวเราครับ แล้วถามหัวใจตัวเองดูว่า เราจะใช้ชีวิตอยู่แต่ในกรอบที่คนอื่นสร้างขึ้นจริงๆหรือเปล่า ครับ ประเด็นที่สองนะครับก็คือ การใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับคนอื่นนะครับ ไม่ได้แปลว่า เรากับเขานะครับจะต้องเป็นเพื่อนกันจริงๆนะครับ เพราะว่าในชีวิตของเรานะครับ มีหลายครั้งหลายหนนะครับ ที่เราต้องอาศัยอยู่ร่วมกันกับคนอื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตอนที่เราอยู่ร่วมกับเพื่อนที่โรงเรียนนะครับ หรือว่าเป็นมหาวิทยาลัยนะครับ หรือจะอยู่ที่ออฟฟิศเดียวกับเพื่อนๆที่ทำงานนะครับ แต่ในการที่เราอยู่ในสถานที่หรือสภาพแวดล้อมเดียวกันนะครับ ไม่ได้แปลว่าเราและเขาจะต้องเป็นเพื่อนกันจริงๆเสมอไปนะครับ เพราะว่าในความเป็นจริงแล้วครับ มีโอกาสน้อยมากที่คนที่อยู่ในสังคมที่บังเอิญเจอกันนะครับ หรือรวมตัวกันนะครับ จะกลายเป็นคนที่มีนิสัยหรือความคิดที่เข้ากันได้ครับ อย่างเช่นการอยู่ร่วมกับเพื่อนที่โรงเรียนนะครับ ก็คือการที่เราอยู่ในวัยเดียวกัน หรือวุฒิการศึกษาเดียวกันนั้นนะครับ จะทำให้เรานะครับ ถูกบีบบังคับให้มาเรียนรวมอยู่ในห้องเดียวกันนะครับ สิ่งที่เราไม่ได้เลือกโดยตัวเองนี้นะครับ ก็คือสังคมที่ถูกเขียนหรือว่าสร้างขึ้นนะครับ ซึ่งสิ่งนี้นะครับจะทำให้เรานะครับได้รู้จักทั้งเพื่อนใหม่ที่ดีและไม่ดีครับ ครับ และประเด็นสุดท้ายนี้นะครับก็คือ การกลัวไม่กล้าที่ทำผิดกฎนะครับ เพราะว่ากลัวที่จะถูกไล่ออกจากกลุ่มนะครับ เมื่อมีการรวมตัวกันโดยบังเอิญนะครับ จะทำให้เกิดสิ่งสิ่งหนึ่งนะครับ เกิดตามมาก็คือกฎเงียบครับ กฎเงียบก็คือ กฎที่ไม่มีใครกำหนดเป็นลายลักษณ์อักษรครับ แต่ทุกคนเนี่ยครับจะรู้ดีว่า กฎนี้มันมีอยู่นะครับ ซึ่งหากมีใครทำผิดกฎเพียง เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็จะถูกทำโทษโดยกฎนี้ครับ ก็คือ การที่ เราอาจจะถูกคนอื่นๆหรือเพื่อนๆนะครับ มองว่าไม่ดี หรือบางครั้งเนี่ยอาจจะถูก กีดกันออกจากกลุ่มเลยก็ไม่ได้นะครับ ซึ่งกฎนี้นะครับจะทำให้พวกเราทุกคนนะครับ ต่างจับตาดูกันและกัน และมัดรวมเรา ไว้ด้วยกันครับ ครับนี่นะครับก็คือ สิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมทุกเพศ ทุกกลุ่มคน ทุกองค์กรครับ ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นใน ที่ทำงานนะครับ มักจะทำให้เกิดบรรยากาศที่เรา ต่อต้านไม่ได้ครับ จนทำให้เราไม่สามารถทำงานหรือทำสิ่งต่างๆ ได้อย่างมีความสุขนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้เราควรทำอย่างไรดีครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอจบการให้แง่คิดในการคิดนอกกรอบ ไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ